จบงานครับ ผมต้องออกมาตรงเคาน์เตอร์กาแฟเลย ดูไกลๆภาพใหญ่จัด นะครับ ใกล้ๆ ขอจบงานครับ นอนแล้วพรุ่งนี้ดูแลผู้สูงอายุครับ จบงานจะเห็นกระหนกใกล้ๆอ่ะ ให้เห็นกระหนกชัดๆผมเบลอร์แล้ว ขอให้องค์รอเก้าคุ้มครองทุกคนนะครับแด่ในหลวงกับยายบัวครับ ยังไงชอบภาพมาดูงานนะครับ ก็ขอขึ้นหมื่นแล้วกันผมยังไม่รู้หมื่นนะ ว่าขออยู่ในสามหมื่น แต่สู้ไม่ไหวก็ต่อเลยตาม ตามที่คุณไหวเลย ขออยู่ห้ามเกินสามหมื่นหรืออะไรประมาณเนี้ย ขออยู่ในสามหมื่นแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมขอหยุดแล้วครับพรุ่งนี้ดูแล ผู้ชราครับ ผู้สูงอายุครับ ไปแล้วขอให้รอเก้าคุ้มครองครับเราก็ไม่วาดไม่เก่งนะครับ งานดูไกลๆจะเนียน แต่ดูใกล้ๆจะเป็นเส้นวนนะครับ เนี่ยครับ เป็นเส้นวนนะครับ ผมไม่ได้ใช้เส้นสิบห้าองศาผมใช้วนเอานะครับ ภาพทั้งหมดเป็นเส้นวนนะครับ โอเคครับ ดูใกล้ๆจะไม่ละเอียด แต่ถ้าเกิดมีระยะดูดูไกลๆระระดับหนึ่งก็ไม่ไกลมากนะ ภาพก็จะเนียนนะครับ ภาพวาดต้องมีในระยะดูนะครับ โอเคครับ ขอไหว้องค์รอเก้าก่อนนะ ยังไงอยู่ที่สามหมื่นนะครับ สู้ไม่ไหวต่อเลยนะครับ ตามใจเลยที่ไหว ผมก็มีปัญญาใส่กรอบแล้ววาดได้อย่างเดียวไม่มีตังใส่กรอบนะครับ ในการเทิดทูนพระมหากษัตริย์ครับ เดี๋ยวองค์รอเก้าก่อน สวัสดีครับทุกคน ไปแล้ว โอ้ยนอนแล้วครับอาบน้ำนอนแล้ว มาเข้าคอครับ ดูให้เห็นขนมชัดๆดีกว่า